ครับ
นะครับผมพี่พุฒนี่ถือว่าปีนี้นี่ปีทองมากเลยนะฮะได้เป็นทั้งพระเอก
ครับ
MV พระเอกละคร
ครับ
งานพิธีกรก็เยอะอีเวนต์ก็เยอะนะฮะล่า
ขาดอย่างเดียวพระเอกหนังโป๊
คือ นะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นกันสองคนนะ <laughs> นะครับคือปีทองมากๆนะครับผมก็เรื่องแรกที่เล่นเนี่ยคือ
ครับ
Love Balloon ก่อนเลย
ครับ
นะฮะเจ๋งมาก
ซีรีส์ดังซีรีส์ดัง
ซีรีส์ดังซีรีส์ดัง
ไม่มีลงใน YouTube
ไม่มีซื้อ box set เอาอย่างเดียว
ครับ ครับบางคนบอกว่าเอ๊ะไป search หาเรือบอลลูนนู่นไปเจอบอลลูนอยู่เชียงใหม่
นะครับผมแล้วก็ต่อมาเล่นนางฟ้า
ครับ
นะฮะ
ใกล้จบแล้วอาทิตย์หน้าอวสานแล้ว
ฝันเฟื่องก็มา
ฝันเฟื่องกำลังถ่ายอยู่
ฮะแล้วก็รวมไปถึงจุดนัดพบด้วย ล่าสัตว์นี้นะฮะ
ล่าสุดก็พอ
ล่าสุดนะครับผม
อย่าล่าสัตว์เดี๋ยวโดนตำรวจจับ
<laughs> โอเคล่าสุดเห็นบอกว่าไป fitting ละครใหม่อีกแล้ว
ใช่
ชื่อเรื่องว่าอะไรฮะ
ฝันเฟื่องไม่ใช่ฝันเฟื่อง
ไม่ใช่ นี่ร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้าย
ร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้ายเป็นละครรีเมค
ฮะ ครับ
เรื่องที่2ที่ได้รับเล่น คือเมื่อ 12 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะก็เป็นเวอร์ชั่นของพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์
อายา
กับพี่อ้อมพิยดา
ครับ
เมื่อวานนี้ก็ไป fitting เรื่องนี้มานะครับในเรื่องก็จะเล่นคู่กับน้องลิลลี่ นี่เป็นนางเอกใหม่
ครับ
ของ Exact นะฮะก็มีผลงานผ่านมาแล้วอย่างเจ้าพายุอีสาและวีช่วงโชตินะครับในเรื่องของพุฒก็จะรับบทเป็นก้องภพ
ฮะ ครับ ฮะ
ส่วนนางเอกผมก็จะรับบทเป็นน้ำหนึ่งเป็นละครแนวตบจูบตบจูบ
อายาถนัดอยู่แล้ว
อะไรนะ
ถนัดอยู่แล้ว
ต้องไปเวิร์กช็อปเพิ่มอีกเยอะเลย
ไม่ได้ถนัดจูบนะฮะถนัดตบนะฮะผมคนนี้
ถ้าตบกันถนัดหยิก
ร้านเล่นนะ วายตายแล้วนะครับจะได้
<laughs> นะครับ
on air เมื่อไหร่ฮะพอจะทราบยังฮะ
คือยังไม่ น่าจะ on air ปีหน้าครับแต่ว่าเดี๋ยวเปิดกล้องคือประมาณกลางเดือนนี้ใช่หลังจากกลับจากต่างประเทศเดี๋ยวเปิดกล้องแล้ว
อายานะฮะยังไงนะครับก็รอติดตามได้นะฮะสำหรับงานละครของพี่พุฒนะแล้วก็พี่พุฒก็ยังอยู่รายการ
ครับ
OIC ของเราไปเรื่อยๆ
ครับผม
นะครับผมยังไม่ไปไหนนะฮะหลายๆคนลืม
ฮะ ไม่ลืมยังมาเนี่ย
ยังมา
โอ้อาทิตย์นี้มาทุกวันเลยเนี่ย
ทุกวันเลยนะ
มาเนี่ยไม่ได้เข้ารายการ
วาย
ครับ